พลาซ่า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พวกเราแซ่บพาซ่า
แซ่บพาซ่า
รายการนี้ค่ะถ่ายทำขึ้นภายใต้มาตรการการป้องกันโรคของกระทรวงสาธารณสุขค่ะ
ค่ะ แล้ววันนี้นะคะพวกเราทุกคนก็ได้ทำการตรวจ ATK เรียบร้อยแล้ว รวมถึงพี่ฝนแล้วก็แพมนะคะ แล้วก็แขกรับเชิญอีกด้วยค่ะ
ใช่แล้วค่ะ แต่ว่าวันนี้เอ๊ะป๊อปปี้ไม่มา
เออหายอีกแล้ว
ไปไหนโน
คือเนี่ยเหมือนรู้ว่าวันนี้ทุเรียนมา เพราะว่านางไม่ชอบกินทุเรียนดีแล้วค่ะ
ค่ะ
เพราะเราสองคน love มากค่ะทุเรียนเนี่ยของชอบค่ะ
จริงค่ะ ปล่อยนางไปทำงานไปถ่ายละครนิดนึง
<chuckles> เออ
วันนี้เดี๋ยวเราดูแลคุณผู้ชมเอง วันนี้เราเลยเอานี่เลยค่ะ
ค่ะ
ผลไม้ที่บอกเลยว่าหลายคนเนี่ยอยู่ทางภาคอีสานแล้วแบบอุ๊ยอยากกินบุฟเฟ่ผลไม้บ้าง้ทำไงดีไม่ต้องมาถึงกรุงเทพค่ะ
อืม โอ
วันนี้จัดไปเสิร์ฟให้เลยถึงภาคอีสานเลยค่ะ
โอ้โฮดีมากๆเลยค่ะและแน่นอนค่ะวันนี้เรายังคงแจกของรางวัลเหมือนเดิมค่ะของรางวัลในวันนี้นะคะก็จะเป็นหม้อทอดไร้น้ำมันจากสมาร์ทโฮมนั่นเองค่ะ โอ้โฮ ของรางวัลดีขนาดนี้ห้ามพลาดเลยนะคะต้องส่งรายชื่อเข้ามาในรายการแซ่บพาซ่าของเราค่ะสแกน QR Code มาได้เลยค่ะง่ายๆ
แล้ววันนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะเราอยู่กับคุณนัทค่ะผอ.กองส่งเสริมกิจการกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬาค่ะสวัสดี
ครับสวัสดี
สวัสดีค
ค่ะ
ครับคุณครับสวัสดีค่รับ
ะ ท่านคะอยากจะทราบว่างานเนี้ยจัดขึ้นเพื่ออะไรคะ
ครับจริงๆงานเนี่ยครับ Amazing Thai Food เนี่ยครับจะเป็นจัดเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวนะครับเป็นการกระตุ้นให้เกิดการท่องเที่ยวภายในประเทศนะครับ
ค่ะ อาค่ะ
และเห็นบอกว่าเป็นเหมือนการส่งเสริมการท่องเที่ยวข้ามภาคด้วย
นะฮะ ใช่ครับ
ยังไงคะท่าน
อืม
เที่ยวข้ามภาคกินข้ามถิ่นนะครับโดยที่เราเอาความโดดเด่นของภาคตะวันออกก็คือผลไม้เนี่ยครับไปนำเสนอขายในทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือคืออีสานเราเนี่ยครับที่จะเป็นโอกาสที่ทำให้คนภาคอีสานได้มีโอกาสได้กินผลไม้สดๆจากไร่เลยนะครับ
อ๋อ อ
อ๋อเพราะว่าช่วง
นะฮะ
า
นี้แหละภาคตะวันออกคือผลผลิตออกเยอะมาก
ใช่ ใช่ครับ
จริง
ในช่วงของเดือนพฤษภามิถุนากรกฎาเป็นไฮไลท์เป็นฤดูกาลผลไม้ของภาคตะวันออกโดยตรงเลยนะครับก็ยังอยากเรียนเชิญให้พี่น้องหรือนักท่องเที่ยวต่างๆจากทั่วประเทศนะครับได้มีโอกาสเดินทางมาท่องเที่ยวแล้วกินผลไม้ที่ไร่เลยโดยตรงนะครับ
ค่ะ อา ค่ะเพราะว่าผลไม้ทางภาคตะวันออกจะบอกว่าแบบโอ้โฮดีๆเยอะแยะเลยแล้วภายในงานมีผลไม้อะไรบ้าง
ใช่
ใช่อะไรที่เป็นไฮไล
ภายในงานเนี่ยครับ
ที่เป็นไฮไลต์จริงๆอะ
ท์พลาดไม่ได้
ที่เราจะไปจัดที่ห้าง
ค่ะ
ศูนย์การค้าเซ็นทรัลขอนแก่นนะครับ
ค่ะ
ไฮไลท์ของเราก็คือทุเรียนนะครับ
อา
ทุเรียน
ทุเรียนใช่ครับ
แน่นอน
เป็นสายพันธุ์อะไรคะท่าน
ทุเรียน หมอนทองนะครับทุเรียนของภาคตะวันออกเนี่ยครับความโดดเด่นของเขาก็คือเป็นทุเรียนสองน้ำก็คือน้ำจืดกับน้ำเค็ม
อ๋
คุณสมบัติพิเศษก็คือจะทำให้เนื้อของทุเรียนเนี่ยบางเบาบางเห็นไหมครับบางมากเปลือกเนี่ยบาง
เปลือกใช่ไหมคะเปลือกบาง
อ๋อเปลือกบาง
แต่เนื้อใช่
แสดงว่าแกะง่ายด้วยไหมเนี่ย
นะครับ ก็ง่ายนะครับ
นี่มือแกะทุเรียนนะคะคน
อุ๊ย
<chuckles>
เนี้ย
นี่มือแกะทุเรียนจริงๆถ้าแบบนี้ยิ่งง่ายเลยตอนแรกคิดว่าทำไม่ได้แต่เอาจริงๆอุ๊ยเก่งนะ
อ๋อ ครับ นะครับ แต่เปลือก
เออมันมีวิธีของมันเหมือนกัน
นะครับใช่เปลือกบางแต่คุณสมบัติพิเศษก็คือเนื้อเนี่ยจะหวานนุ่ม
เออ อ
อ
แน่นนะครับ
ื
า
แล้วก็เม็ดเนี่ยเล็กมาก
ม โอ
นะฮะถ้ากินแล้วก็ไม่ผิดหวังนะครับโดยเฉพาะกรณีที่เราได้ไปกินทุเรียนจากสวนเนี่ยครับ
้อย่างงี้เราก็ได้กินเนื้อเต็มๆค่ะ
ค่ะ
ความสดเนี่ยมันจะต่างกันมาก
อา
ความหอมหวานจะสูงนะครับพี่ก็เลยอยากเรียนเชิญทุกคนโดยเฉพาะนักท่องเที่ยวต่างภาคภูมิภาคเนี่ยได้มีโอกาสเดินทางไปท่องเที่ยวนะ
ค่ะ อืม
ค่ะ
ครับ
และเห็นบอกว่าพิเศษยิ่งกว่าคือได้ทานแบบบุฟเฟต์ด้วย
ใช
โอ้โฮ
อันนี้ยั่งไงคะ
ไฮไลท์ของงานนี้นะครับเราจะมีการจัดบุฟเฟ่ต์ผลไม้คือเราวันหนึ่งเราจะจัดประมาณ4รอบด้วยกันนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
อืม
ก็คืออาจจะต้องกินเขาเรียกทานไม่อั้นเลยภายใน1
ไม่อั้น
ค่ะ
ชั่วโมง
อื
นะครับ
ม
ก็ถ้ามีกำลังที่จะทานได้เท่าไหร่ทานไปเลยครับตั้งแต่มีทุเรียนมีเงาะมีมังคุด
อ๋อได้หมด
นะครับมีสละแล้วก็ลองกองนะครับ
โอ้โฮ
ผสมผสานทานเข้าไปให้แบบ
ให้เต็มอิ่มอะ
เต็มอิ่มเลยครับจากที่ได้ความเขาเรียกจากต้นกำเนิดโดยตรงก็คือทางภาคตะวันออกนะครับโดยแค่เสียค่าบริการเพียง
จริง ค่ะ
459 บาทเท่านั้น
โอ้โฮคุ้ม
คุ้มค่า
อ๋อ
มากอะจริง
มากครับ
เนาะ
เพราะว่าเราทานทุเรียนพูเดียวไม่เคยพอนะ
นะฮะ ใช
ใช่
แล้วจะบอ่กว่าการทานทุเรียนอะให้ดีที่สุดเราต้องทานคู่กับนี่มังคุด
ใช
ใช
ก็คือ่ดับร้อนแล้วที่สำคัญเนี่ยการทานทุเรียนนะ
่ ถูกต้องครับ
อย่าไปทานกับพวกแอลกอฮอล์
อา
อืม
ไม่ได้
หรือว่า ไม่ได้เลยนะหรือว่าน้ำอัดลมอะไรแบบ
น้ำอัดลมก็ไม่ได้
ไม่ได้อ๋อครับ
เนี้ย ที่ดีที่สุดคือทานคู่กับมังคุดเนี่ยแหละ
ใช
ค่ะ
อื่ม
อันนี้มังคุดก็มาจากทางจังหวัดอะไรบ้างอะคะท่านคะ
อันนี้ก็มาจากจันทบุรีกับทางระยองครับก็ถือว่าจริงๆแล้วทุเรียนเนี่ย
อา
อืม
เป็น King of Fruit เราส่วนมังคุดนี่ก็เป็น
ค่ะ
Queen of Fruit นะครับคู่กัน
ทานคู่กัน
ค่ะ
เลยครับก็จะ ตัดกันได้พอดีนะครับ
ขออนุญาตนิดหนึ่งเพราะว่าเขาทำมาให้แล้ว
นี่ ต้อง
เรียบร้อยต้อง
อ๋อ
ชิม
ขออนุญาตชิมนิดหนึ่ง
ลองดู
เออ
นะคะ
เลยครับ
อันนี้
จะบอกว่าเนื้อมังคุดเขาแบบดูสวยงาม่มากๆเลยอะภายในงานก็คือจะเป็นแบบนี้เลยเนาะ
ใช ใช่ใช่ครับ
เรา
อือฮึ
เราก็สามารถเลือกได้เลยว่าเราจะกินผลไม้แบบ
อื
อืม
ไหนยังไงเนี่ย
มเป็นไงครับ
อื้อฮือ
คุณน้ำฝน
หวานอมเปรี้ยว
เหรอครับ
หวานมากกว่าแต่เปรี้ยวนิดๆแต่อย่างเงี้ยมันคือเสน่ห์ของมังคุด
อืม
นี
ค่ะ
สังเกตไหมครั่บว่ามังคุดที่เก็บมา
โอ้โฮตายแล้ว
ค่ะ
เนี่ยครับเป็นเขาเรียกมังคุดสายเลือด
อือ
ก็คือมันจะเป็นเหมือนสายเลือดอย่างเนี้ยครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยที่ต้นฉบับของที่นี่เขาเก็บมา
เออ
ค่ะ
เนี่ยครับสามารถเก็บไว้ได้นาน
ค่ะ
แล้วก็พอเวลากินเข้าไปเนี่ยจะหวานมัน
ค่ะ
จริง
ค่ะ
อร่อยนะครับนะฮะ
ค่ะอื้อฮือนี่อยากจะให้หมดทั้ง
ท่านคะ
เนื้อแน่นมาก
ลูกเลย
ขอถามนิดหนึ่งที่เปลือกมันยังเป็นสีเขียวสีแดงแบบเนี้ยคือทานได้แล้วใช่ไหมคะ
ครับ ทานได้แล้วครับ
อื้อฮือ
อ๋อมันเป็นแบบเสน่ห์ของมันเลยสีนี้
นะฮะ คืออันนี้เก็บมาสดๆจริงๆนะครับ
อ๋อเป็นแบบนี้เนาะ
งานนี้เลย จะต้องเรียนให้ทุกคนทราบนะครับไม่ควรพลาดเพราะว่า
ค่ะ
ทั้งผลไม้ทั้งหมดเนี่ยมาจากสวนโดยตรง
อื
นะฮะไม่
ม
ได้เก็บค้างเอาไว้นะครับดังนั้นความสดหอมหวานเนี่ย
ค่ะ
ที่นี่ที่เดียว
ค่ะ
นะครับเราไปพบงานที่นี่ครับ
รวมถึง เงาะด้วยตอนนี้คุณผู้ชมเห็นอยู่เลยคือโอ้โฮลูกนี่แบบ
อ๋อ
ลูกใหญ่มากแน่น
แน่นๆใหญ่ๆ
นะครับลองดูดิครับว่าเราลองทดลองชิมไหมครับ
อืม
แหมเกรงใจจังเลยค่ะแต่ว่าเขาปอกไว้ให้
ดีครับ
แล้วอยู่ฝั่ง
แล้ว
อาจจะ
พี่ฝนหมดเลยนะคะตรงนี้แสดงว่าดิฉันได้กิน
เอาพี่ฝนนะครับคุณแพมก็เลย
ขออนุญาต
ทุเรียนแน่เลย
เหรอฮะ
เดี๋ยวลองนะคะแต่อันนี้มันมีเม็ดต้องขอกัดนิดหนึ่งนะคะคุณผู้ชม
อืม
อา
ค่ะ
นะครับ
เนี่ยความเงาะเนาะคือแบบ
อืม
เป็นไงครับ
กินได้เรื่อยๆอะ
อื้อฮือ
หวานฉ่ำล่ะสิ
ชื่นใจ
เนื้อนะเนื้อฟูเลยไหมครับนะฮะเม็ดนิด
อื้อฮื อ เนื้อปู
อืม
เดียวนะฮะ
น้ำไม่เยอะ
ค่ะ
ใช่ครับ
แต่ว่าเรารู้สึกเลยว่ามันแบบชุ่มๆกำลังแบบหวานอร่อยกำลังดีอื้อฮืออันนี้ต้อง
แล้วก็ อืม นะฮะร่อนไม่ติดเม็ดนะครับ
ค่ะ
นะฮะ
โอ้โฮนอกจากเงาะแล้วเห็นว่ามีลองกองแล้วมีสละด้วย
อ
ใช่ครับ
สละนี้มีความพิเศษยังไงบ้างอะ
ืม
จริงๆเนี่ยหอมหวานมากนะครับเราสามารถที่ไปทำสลัดร้อยแก้วได้ด้วยนะครับ
คะอันนี้ อา เอาไปทำสละลอยแก้ว
ค่ะ
ใช่ครับ
โอ้โ
โอ้โฮดี
อื้อ
ฮดี
จังเลยอะแล้วงานนี้
ฮือ
มากอะ
คือ บอกเลยว่าจัดเต็มเรื่องของบุฟเฟต์ย้ำ
ค่ะ
ใช่ครับ
ราคาสักนิดหนึ่งค่ะ 459 บาทวันละ
459 บาทนะครับ
คุ้ม
4รอบ
4รอบ
ค่ะ
ก็เดี๋ยวจะมีเบอร์ให้จองนะครับ
เพราะว่าต้องจองก่อนเนาะถ้าจะไป
ใช่ครับวันหนึ่งแค่4 รอบเท่านั้นนะครับ
อา
อื
นะฮะเพราะ
มีจำนวน
ม
ว่าเนื่องจากว่าเราจัดงานครั้งนี้ครับ
จำกัดด้วย ค่ะ
ขึ้นอยู่กับตามมาตรการของกระทรวงสาธารณสุข
อ
ค่ะ
เรื่องทุกคนไปเที่ยวเนี่ยรับรองปลอดภัยนะครับ
า
เน้นความปลอดภัยด้วย
สำคัญนะครับตัวนี้
ทีนี้นอกจากนี้แล้วกิจกรรมในงานยังมีอะไรอีกบ้างคะท่าน
จริงๆก็ยังมีไฮไลท์เรื่องของการแสดงของศิลปินนะครับ
อืม
จากทุกวันเลยนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ก็มีคุณ
ศิลปินเยอะ
เยอะมากครับทุกวันเลยครับนะฮะ
หลายท่านเริ่มตั้งแต่วันไหนคะ
อืม
เริ่มตั้งแต่วันที่15 พรุ่งนี้นะครับ 15
พรุ่งนี้อา
อืม
16 17 18 19 5วันเท่านั้นนะครับ
ค่ะ
ก็พลาดไม่ได้นะครับนะฮะ
โอ้โฮต้องรีบไปนะห้ามพลาดจริง
ห้ามพลาดครับ
5วันเต็ม
ๆค่ะนอกจากผลไม้แล้วเห็นว่ามีอาหารอย่างอื่นด้วยใช่ไหมคะ
อืม
ใช่ครับก็จะมีอาหารทะเลสดนะอาหารทะเลแห้งนะครับที่เราจะนำไปนำเสนอขายแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับหลังจากที่เราได้มีโอกาสได้มาร่วมงาน
อา
ค่ะ
อาหาร ผลไม้เรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็ยังมีบริษัทนำเที่ยวที่ไปเสนอขายโปรแกรมทัวร์ที่ยังอยากให้คนนักเที่ยวเดินทางไปทางภาค
งานผลไม้
อาอุ๊ยดีเลย
ตะวันออกซึ่งมีแหล่งท่องเที่ยว หลายอย่างนะครับไม่ว่าทางทะเลเช่นเกาะเสม็ดนะครับเกาะกูดเกาะ
ค่ะ
อ๋อ
ช้างนะครับ
ค่ะ
นานๆจะได้มีโอกาสที่ไปข้าม ภูมิภาคไปท่องเที่ยวบ้างนะครับใช
ข้ามภาค
อ
แล้วบ่อกเลยว่า
ครับ
า
ถ้าเกิดว่าได้มีโอกาสไปเที่ยวจะต้องติดใจเพราะว่าเหมือนเป็นการท่องเที่ยวเชิงเกษตร
ใช
ค่ะ
คือบางทีเนี่ย่ไปนะคะไปทานถึงในสวนไปเด็ดจากต้นเลยแล้วมันมีความสุข
อืม ใช่
มันคนละฟีลลิงเลยนะ
ใช
จะ
บอกเลย
่
รู้ว่ารสชาติต่างกันจากการที่เขาขายกับที่ทางท้องตลาดนะ
ค่ะ
อ
ครับแต่ถ้าเราไปชิมืที่สวนแล้วเนี่ยรสชาติเนี่ยไม่ผิดหวังแน่นอนครับคุ้มค่ากับการเดินทางที่จะเดินทางไปภาคตะวันออกครั้ง
ม ค่ะ อืม
คือเราได้ทานผลไม้แบบสดๆจากสวนนะโอ้โฮอยากไปถ่ายรูปอยากไปกินเนาะ
นี้นะครับ ใช่
ใช
ครับ
ต้องห้ามพ่ลาดเด็ดขาดเลยค่ะแล้ว
อาขอ
อืม
อย่างความปลอดภัยเนาะเรื่องโควิด
ย้ำนิดหนึ่ง
ใช่ครับ
อืม
ถ้าไปในงานเนี่ยจะมีมาตรการอะไรยังไงบ้างอะคะท่าน
ก็เราถือมาตรการของกระทรวงสาธารณสุขเป็นสำคัญนะครับเรื่องของการเว้นระยะห่างหรือ
ค่ะ
มีคนที่จะเข้าร่วมงานก็คงจะต้องได้รับวัคซีนครบโดสตามที่เขากำหนดไว้นะครับ
ค่ะ
อาค่ะ
ค่ะ
ก็ ไม่น่าเป็นห่วงครับสำหรับเรื่องของมาตรการตัวนี้นะครับ
ได้ค่ะเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมไปเที่ยวสบายใจปลอดภัยห่างไกลโควิดนะคะรักษาระยะห่างแล้วก็ก่อนจะทานอะไรก็อย่าลืมฉีดสเปรย์
เที่ยวอย่างสบายใจครับ
ฉีด
แอลกอฮอล์กันหน่อยเนาะ
ครับ
แอลกอฮอล์เนาะค่ะ
งั้นให้ท่านสุดท้ายเชิญชวนคุณผู้ชมไปเที่ยวงานนี้กันเยอะๆเลยค่ะ
ครับ ก็ขออนุญาตเรียนเชิญนะครับนักท่องเที่ยวที่โดยเฉพาะอยู่ที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ได้มีโอกาสที่จะไปเที่ยวงาน AmaZing Thai Fruits นะครับซึ่งจัดขึ้นตั้งแต่วันที่ 15-19 วันพรุ่งนี้นะครับ
อืม
ก็เป็นโอกาสที่อันดีที่เราจะนำเสนอขายสินค้าดีๆจากภาคตะวันออกให้กับพี่น้องประชาชนนะครับ
ค่ะไปกันเยอะๆเนาะเริ่มตั้งแต่วันพรุ่งนี้นะคะ
ค่ะ
ที่ครับ
15-19 ที่เซ็นทรัลขอนแก่น
เซ็นทรัล ขอนแก่นนะครับตั้งแต่ห้างเปิดยังห้างปิดนะครับ
ได้เลยค่ะวันนี้
นะได้เลย
นะครับ
ขอบพระคุณมากเลยค่
ค่ะขอบคุณมากเลยนะค
ครับขอบพระคุณครับคุณน้ำฝนและ
ะ
ะ
คุณแพมนะ
ค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ครับสวัสดีครับ
เอาล่ะช่วงหน้านะคะพี่บุชจะมาทำขนมผักกาดเอ๊ะจะเป็นยังไงเดี๋ยวมาชมกันนะคะพักสักครู่ค่ะ
ค่ะ
แซ่บ พลาซ่า
ช่วง แซ่บ from home กับบุชเลอชาน
สวัสดีครับท่านผู้ชมกลับมากับช่วงแซ่บ from home ครับวันนี้เราจะมาทำเมนูขนมผักกาดกันครับมีขั้นตอนในการทำยังไงใช่ไหมครับเดี๋ยวเราไปชมกันดีกว่า
ขั้นตอนแรกผมจะนำหัวไชเท้าที่ล้างทำความสะอาดแล้ว มาปลอกเปลือก และมาขูดให้เป็นเส้นเล็กๆครับ จากนั้นให้ท่านผู้ชมหาอ่างผสมใหญ่ๆนะครับนำไชเท้าที่ขูดเป็นเส้นลงไปปรุงรสด้วยเกลือทำการขยำเขาสักเล็กน้อย เขาก็จะดึงความชื้นหรือตัวน้ำเขาออกมาครับ
ตัวน้ำที่ได้มาจากไชเท้าเนี่ยอย่าทิ้งนะครับเราจะใช้น้ำเนี่ยผสมกับตัวแป้งครับ
ผมใช้หัวไชเท้าไป3ลูกครับ ผมเลยใช้แป้งข้าวเจ้าไป3ถ้วยตวง บวกกับแป้งมันสำปะหลังอีก1ถ้วยตวงครับ น้ำเปล่าอีก1ถ้วยตวง คลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากัน
วันนี้ผมจะใส่กุ้งแห้งแล้วก็เห็ดหอมด้วยครับผม
ผมจะใส่กุ้งแห้งและเห็ดหอมครับ ถ้าบ้านไหนอยากทำทาน และอยากได้ความรู้สึกหรูหราขึ้นมาหน่อยก็ใส่หอยเป๋าฮื้ออบแห้งได้เช่นกัน ปรุงรสเพิ่มด้วยเหล้าจีน ซีอิ๊วและน้ำตาล พอทุกอย่างเข้ากันดีแล้ว เราก็จะนำไปใส่ถาดนึ่งครับผม และก็นำไปนึ่งได้เลยครับ อย่าลืมที่จะทาถาดนึ่งด้วยน้ำมันสักเล็กน้อยด้วยนะครับ
ปิดฝาเป็นเวลา 15 นาที
ครบ 15-20 นาทีนะครับ เราก็มาตรวจสอบว่าเขาสุกดีหรือยัง แล้วก็นำมาพักให้เขาเย็นก่อนครับ ก่อนที่จะนำมาหั่น นำขนมผักกาดที่เราได้มาหั่นเป็นชิ้นสี่เหลี่ยม และก็นำลงไปทอดในน้ำมันครับ การทอดครั้งนี้ให้เขาขึ้นสีสวย น่ารับประทาน ความจริงจะรับประทานตอนนี้ก็ได้แล้วนะครับ แต่ผมจะเอาไปทำเป็นเมนูขนมผักกาดผัดครับผม เริ่มจากการเอาขนมผักกาดที่ทอดลงไปใส่ในกระทะ และก็ใส่ไข่2ฟองครับ ใส่น้ำมันสักเล็กน้อย ปรุงรสด้วยซีอิ๊วดำ แล้วก็ซอสพริกครับ จากนั้นก็ตามด้วยถั่วงอก ต้นหอมหรือใบกุ้ยช่ายก็ได้ครับ ผัดต่ออีกสักเล็กน้อยแล้วก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม ขนมผักกาดหรือขนมหัวผักกาดเป็นอาหารว่างจำพวกติ่มซำที่พบบ่อยสำหรับอาหารแต้จิ๋ว เป็นเมนูที่คลาสสิกมากๆเลยครับ ตอนนี้หาทานยากแล้วนะครับท่านผู้ชม
น่าทานใช่ไหมล่ะครับ และที่สำคัญทำไม่ยากเท่าที่คิดเลย ลองไปทำกันดูนะครับ แล้วเจอกันใหม่คราวหน้า สวัสดีครับผม
โอ้โฮน่ากินมากๆเลยอะเมื่อกี้ดูวิธีการทำจำไม่ได้แล้วว่าทำยังไงต้องไป
เดี๋ยวไปย้อนหลังดูในยูทูบ
ต้องดูในยูทูบแซ่บพาซ่าส์นะคะและสำหรับวันนี้ช่วยกันแซ่บของเราจากร้านอรวรรณแฮนด์คราฟต์เป็นกระเป๋าสานจากไม้ไผ่
ค่ะ อืม
จังหวัดเชียงใหม่โอ้โฮพี่ฝนเห็นไหม สวยมากเลยอะ
เห็นปุ๊บต้องเอามาสะพายปั๊บน่ารักมากเขาเก่งจริง
จริงจะบอก เห็นไหมพี่ฝนใส่แล้วสวยใส่อะไรก็สวยแล้วอย่างเงี้ยจะบอกว่าลูกของเขาเป็นคนออกแบบส่วนแม่เขาเป็นคนทำเป็นคนสานแบบ handmade เลยท่านผู้ชม
อ๋อ อ๋อ ค่ะ
อันเนี้ยจะเป็นกระเป๋าสานจากไม้ไผ่แล้วก็หวายนะคะเป็นืงาน
อ ม
handmade ที่อย่างที่บอกเมื่อกี้ออกแบบโดยลูกชายแล้วทีเนี้ยการใช้วัสดุก็คือจะแตกต่างกันก็จะมี
ค่ะ
detail แบบนี้เนาะมีทั้งหนัง
อามีหมุดไปผสมด้วย
ถูกและที่สำคัญคือวัสดุของเขาอะมันก็ไม่แตกหักง่ายอะเห็นเปล่ามันทนนี่
มันทนไงคะ คือหวายปกติเขาเอามาทำเฟอร์นิเจอร์อะไรเงี้ยมันก็โอ้โฮอยู่ไปเถอะไม่รู้กี่สิบปี
จริงแล้วสวยด้วยที่สำคัญแล้วข้างในอะคือใส่ของได้เยอะนะเห็นแบบเนี้ยอย่างรุ่นเนี้ยก็จะเป็นรุ่นที่ใหญ่ที่สุดของเขาเนี่ยของ
ใช่ อันนี้เขาข้างในเขาจะมีบุด้วยนะคะบุผ้าแบบดีเลยนุ่มๆนะคะแล้วก็เวลาใช้ก็คือเอาสายเนี้ยมาคล้องตรงนี้ปุ๊บก็สามารถปิดได้อย่างสวยงามแล้วก็สะพายโอ๊ย
พี่ฝนอันนี้ของรุ่นผู้หญิง นี่ ใส่ได้เยอะอยู่นะดูแบบเนี้ย
ใส่โทรศัพท์ใส่กระเป๋าตังค์ได
ได้
ขนาดกำลังดี
้ อันนี้ก็คุณผู้หญิงอันนี้เขาบอกว่าขนาดใส่แบบเป็นโน้ตบุ๊กอะไรได้อยู่นะแล้วก็ข้างในเอาออกมาปุ๊บมันก็จะเป็นสายสะพายแบบทางด้านนี้สวยไหมล่ะ
อา ค่ะ ดีเลยผู้ชายใช้นี่คือแบบว่าใส่ของได้เยอะเลย
นี่ผู้ชายก็ได้ผู้หญิงก็ด
อืม ใบนี้ก็สวยี
เห็นไหมคะและจะบอกว่าราคาเนี่ยเริ่มต้นนะอย่างกระเป๋ารุ่นวินเทจ
ค่ะ
ราคา490 บาทเอง
เริ่มต้นจาก490 เองโอ้
ใช่แล้วที่เห็นทั้งหมดเนี้ยไม่เกิน
ดี
1,000 บาททุกใบ
<gasps> จริงเหรอ
ดีมากเลยค่ะเพราะฉะนั้นโปรโมชั่นถ้าบอกว่ามาจากรายการแซ่บพาซ่าลดไปเลยค่ะ
คุ้มมาก
10% โทรมาได้เลยนะคะ 095-609-2271 ค่ะแต่
ค่ะ
เราไปแจก
ไปจับรางวัลกันค่ะ
มาค่ะ
มาดูว่าวันนี้คุณผู้ชมท่านไหนจะเป็นผู้โชคด
หมุนสัก3รอบเป็นเลขที่
ี ค่ะ
perfect ค่ะ ตึ๊บมา
<chuckles> โอ้โฮรายชื่อเริ่มเยอะแล้วเนาะ
เยอะจริงๆค่ะผู้โชคดีในวันนี้นะคะเราไปลุ้นพร้อมๆกัน
นี
ได้แล้วค่ะ
่ วันนี้ผู้โชคดีคือคุณ
มาดูกัน ติงนี้เลย
คุณชลิดาจันทรพิทักษ์ค่ะ
โทรไปเลยค่ะพี่ฝนคะ
ได้เลยค่ะ
เป็นคุณผู้หญิงนะเพียงรับสายเราแค่นั้นแหละก็จะได้รับของรางวัลดีๆจากสมาร์ทโฮมซึ่งเป็นของรางวัลที่หลายคนบอกเลยว่าอยากได้มากๆรวมถึงเราสองคนเนี่ยก็คือใช้นะหม้อทอดไร้น้ำมันเนี่ยแล้วแพมจะบอกว่ามันสามารถเอาน้ำมันส่วนเกินของหมูไก่อะไรทุกอย่างที่เราใส่เข้าไปอะโดยที่ไม่ต้องใส่น้ำมันเพิ่มเลยมันก็จะกรองให้แล้วของสมาร์ทโฮมบอกเลยว่าใช้ดีมากๆค่ะ
ใช้อยู่แล้ว ใช่ค่ะ อืม จริงแหละ
ส่วนช่วงช่วยกัน
สวัสดีค่ะ
อุ๊ยรับสายแล้วสวัสดีค่ะคุณชลิดาโทรจากรายการแซ่บพาซ่านะคะ
สะอาดรับสายแล้ว
ค่ะสวัสดีค่ะ
พี่ ชลิดาอยู่จังหวัดอะไรคะ
ฉะเชิงเทราค่ะ
ฉะเชิงเทราแหมถามนิดนึงได้ไหมก่อนแจกรางวัลค่ะ
ฉะเชิงเทรา
จ้า
อยากรู้ว่าวันนี้ค่ะพอดีป๊อปปี้เขาติดถ่ายละครไม่มีป๊อปปี้อยู่ในรายการเราดีไหมคะ
จ้า
อ่ะดีเอาจ้า
จะ
เห็นไหมบอกแล้ว
ป๊อปปี้ต้องรู้ตัวแล้วนะ <laughs> เอาเป็นว่าตอบดีดีถูกใจเราสองคน
จริง
แจกไปเลยค่ะวันนี้หม้อทอดไร้น้ำมันจากสมาร์ทโฮม
จ้า โอ้โหขอบคุณมากๆเลยเฝ้าดูทุกวัน
อยากแจกให้ สัก2 เครื่อง
อ๋อได้ดูทุกวันแบบนี้ล่ะค่ะก็เลยต้องแจกเลยยินดีด้วยนะคะ
จ้า
เดี๋ยวทีมงานติดต่อกลับไปนะคะ
จ้าจ้าจ้า จ้าจ้าจ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
อุ๊ย
โอ้น่ารัก
น่ารักมากตอบถูกใจด้วย
ตอบถูกใจ
แล้วจะบอกว่าหลังรายการเราวันนี้ก็ห้ามพลาดเลยนะคะสำหรับละครสนุกมากเลยค่ะช่วงบ่ายบาปอยุติธรรมค่ะแล้วก็ต่อด้วยอ้อมฟ้าโอบดิน
ค่ะ และคืนนี้ต่อด้วยรตีหลวงนะคะวันนี้หมดเวลาแล้วค่ะวันนี้พวกเราแซ่บพาซ่าสวัสดีค่ะ
ค่ะ แซ่บพาซ่าสวัสดีค่ะ
แซ่บ พลาซ่า